คุณณวัฒน์ อิสระไกรศรียืนยันไม่ขอโทษมินพิชยา เผยอยากให้ฟ้องตอนนี้เลยก็ได้ รับรู้สึกเฉยๆ ชี้อัยการไม่สั่งฟ้อง และออกมาก็ถือว่าเป็นบุญเป็นสิ่งที่โชคดี อยากให้นึกถึงผู้เสียหายคดีนี้ด้วย
กระแสสะพัด มีนพิชยาจะฟ้องณวัฒน์เรื่องอะไรยังไงจริงไหมย้อนคลิปนะนิวัฒน์พูดถึงบอสดารา นะครับนี่ดูข่าวจากข่าวสดนะครับ นะครับบางคนก็บอกสมควรบางคนก็บอก ไม่ควรนะครับคือผมอยากจะฝากเนี้ย กรณีของคุณ นิวัฒน์หรือบอสณวัฒน์เนี่ย นะครับในการวิพากษ์วิจารณ์คุณมินเนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามกระแส วิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น นะในช่วงนั้นคุณมีนกับคุณแซมเนี่ยก็ถูกดำเนินคดี นะครับแล้วก็มีคนไปแจ้งความแล้วก็เสร็จแล้วก็ ตำรวจก็รับคำ ร้องทุกข์แล้วก็มีการออกหมายจับนะครับการที่ศาลออกหมายจับมันก็แสดงว่าอะไรก็คดีมีมูล ว่าคุณแซมกับคุณอะไรนี่คุณแซมกับคุณมีนเนี่ย น่าจะได้กระทำความผิดอันนี้เป็นไปตามวิอาญามาตรา66นะครับ นะฮะ วิอาญามาตรา66เดี๋ยวเปิดตำรานะครับเปิดตำรานะฮะ นะฮะ เหตุที่จะออกหมายจับนะเมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลนั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาร้ายแรงนะฮะ นะครับศาลก็ออกหมายจับตามวิอาญามาตรา66นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ศาลออกหมายจับแล้วก็ตำรวจคัดค้านการประกันตัวศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ติดคุกติดตารางรวมทั้งหมด84วัน มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้เชื่อว่าคุณมินกับคุณแซมเนี่ย น่าจะได้กระทำความผิด ข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับดังนั้นการที่คุณณวัฒน์หรือบอสณวัฒน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจึงเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตนะครับ ใครที่ยุยงส่งเสริมนะครับให้คุณมีนฟ้องเนี่ย นะครับก็ระวังจะโดนฟ้องกลับ นะครับเพราะนั้นบอสณวัฒน์ ฟังพี่เดแล้วก็ให้สบายใจได้นะครับ ถ้าใครอยากฟ้องบอสก็ให้ฟ้องเลยผมเชื่อว่าคนอย่างบอสณวัฒน์ไม่กลัว เพราะมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏเพราะว่าโดนจับจริง โดนศาลออกหมายจับจริงถ้าไม่มีพยานหลักฐานตามสมควรศาลจะไปออกหมายจับไหมล่ะ เอาแค่นี้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่บอกจะฟ้องบอสณวัฒน์กรณีวิพากษ์วิจารณ์มินพิชยากับอาแซมเนี่ย นะก็ฟ้องเลยครับอย่าไปรอครับ นะเดี๋ยวนี้คนบางคนก็ชอบเห่าชอบหอนอะไรนะครับนะฟ้องเลย พอฟ้องมาเสร็จเดี๋ยวบอสณวัฒน์ก็ต้องฟ้องกลับเพราะว่าอะไร เพราะเขาเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะการแสดงความ โดยสุจริตก็ไปดูมาตรา3เท่าไหร่328 329เดี๋ยวเปิดนะครับ นะฮะ มาตรา329ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริต โดยการติชม นะครับบุคคลอันเป็นวิสัยที่ประชาชนย่อมกระทำเพราะว่า ทั้งคุณแซมแล้วก็คุณมีนเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดารา ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเพราะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ทำได้ครับ ทำได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329วงเล็บ3นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะฟ้องบอสนะครับผมว่าบอสแกไม่กลัวหรอก ผมเองยังไม่กลัวเลยเห็นมีบางคนบอกว่าทนายเดชาจะรับผิดชอบยังไง นะในการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ออกรายการโหนกระแสแล้วก็พา ผู้เสียหายไปแจ้งความนะใครอยากฟ้องผมเชิญเลยครับรออยู่ นะฟ้องผมไม่ได้เลยเพราะผมเป็นคนพาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี กับทุกคน ที่กระทำความผิดและผมก็เป็นคนหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ นะคุณอะไรคุณแซมแล้วก็คุณมีนนะฮะ นะครับฟ้องมาเลยครับผมจะได้ดังนะฮะแล้วก็ถ้าฟ้องมาผมก็จะฟ้องกลับนะครับเพราะว่าการวิจารณ์สามารถวิจารณ์ได้ มันมีข้อเท็จจริงและมีข้อเท็จจริงปรากฏมีพยานหลักฐานมีคลิป และตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วก็ออกหมายจับคัดค้านการประกันตัวผู้เสียหายเป็นหมื่นคน นะครับเพราะนั้นถ้าใครบอกว่า พี่เดต้องรับผิดชอบออกรายการโหนกระแสนะ จะรับผิดชอบยังไง ก็ฟ้องผมมาสิครับรอหมายศาลอยู่นะครับฟ้องมาเลยครับนะถ้าฟ้องมาผมก็จะฟ้องกลับนะครับนะ คดีของคุณแซมกับคุณมินเนี่ยสองบอสเนี่ยยังไม่จบสิ้นนะ ยังมีเวลาอีก30วันที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถจะทำความเห็นแย้ง ยืนยันฟ้องคดีเหมือนเดิมกลับไปที่อัยการสูงสุด และอัยการสูงสุดก็ยังมีอำนาจในการพิจารณาว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเพราะนั้นมันยังไม่จบ นะครับนะทั้งแซมยุรนันท์ ทั้งมีนเนี่ยฮะ ยังไม่จบและยังมีคดีเกี่ยวกับมาตรการทางแพ่งคดีฟอกเงินยังอยู่นะฮะ ยังโดนยึดอายัดทรัพย์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าคุณแซมนี่จะประมาณ3ล้านยังไง คุณมีนประมาณ11ล้านยังไงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ยังมีต้องไปสู้คดีฟอกเงินในมาตรการทางแพ่งอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกอยากให้พี่เดรับผิดชอบเนี่ยช่วยฟ้องมาเลยนะรออยู่ และเดี๋ยวผมจะฟ้องกลับด้วย นะครับ นะครับอย่ามาเที่ยวข่มขู่คนนั้นคนนี้อะไรต่างใครก็จะไปกลัวไม่มีนะฮะ ผมก็เชียร์นะบอสณวัฒน์นะฮะใครอยากจะฟ้องบอสณวัฒน์ก็ฟ้องมานะครับผมถือว่าผมเห็นว่าบอสเนี่ยแสดงความคิดเห็นด้วยสุจริต นะครับถึงอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ไม่ได้หมายความว่าสองคนนี้ จะหลุดคดีหรืออะไรต่างๆนะครับอัยการสูงสุดก็ยังอาจจะกลับคำสั่งอัยการคดีนี้ก็ได้ นอกจากนี้ผู้เสียหายคดีดิไอคอนนะครับ นะครับนะผู้เสียหายต่างๆเนี่ยยังสามารถ ไปรวมตัวกันแล้วก็ฟ้องแซมนะครับฟ้องมินพิชยาได้อีกนะมันไม่ได้ตัดอำนาจนะ ผู้เสียหายก็ฟ้องเองได้อัยการไม่ฟ้องผู้เสียหายก็ฟ้องเองได้เพราะมันยังไม่จบ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ข่มขู่นะบางคนก็ข่มขู่ว่าจะฟ้องพี่เดชาอะไรเงี้ย เชิญเลยครับรอหมายศาลอยู่ นะผมนั่งรออยู่เมื่อไหร่เอาหมายมาส่งเลย นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ไม่ต้องกลัวนะครับตะกี้ดูข่าวนะฮะบอสณวัฒน์ไม่ต้องกลัว นะ ถ้าใครฟ้องกลับมาบอสก็ฟ้องกลับนะครับจะไปกลัวอะไร นะพี่น้องประชาชนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้คดีดิไอคอนมันคดีใหญ่โต ความเสียหายมากมายเป็นพันเป็นร้อยล้านพันล้าน นะอย่าไปกลัว นะ และใครอยากจะฟ้องผมฟ้องมาเลยครับ นะครับนะฟ้องมาเลยฮะ นะอย่าดีแต่เห่าแต่หอนครับฟ้องมารออยู่ นะครับนะอยากเป็นจำเลยครับ
Music.